วันนี้ครูจะมาสอนเรื่อง วิธีการสืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่นนะคะ ท้องถิ่นเราเป็นมายังไงนะคะ อันดับแรกเราต้องทำยังไงก่อนรู้ไหมถ้าเกิดเราอยากสืบค้น หน้าสามนะคะ อันดับแรกทำไงก่อน ถ้าเราอยากจะสืบค้น เราต้องตั้งหัวข้อก่อนใช่ไหมเราอยากรู้เรื่องอะไรทำไมหลวงพ่อเดิมถึงชื่อหลวงพ่อเดิมทำไม อ่าที่นี่จึงมาอยู่ชื่อชุมชนคลองไอชุมชนแสใช่ไหมเออเราเราก็ต้องตั้งหัวข้อก่อน เราอยากรู้บ้างไหมเคยอยากรู้บ้างไหมว่าทำไมถึงชื่อนี้
อยากรู้
เออนะ นะคะ ตอนแรกนะคะ สถานที่นี้สำคัญยังไง วัดเอกเป็นมายังไงนะคะ คือบางทีชุมชนเราเราก็ต้องรู้นะคะ เรื่องแบบนี้นะคะ เดี๋ยวใครถามมาจากไหนเราก็ต้องตอบได้ใช่ไหม ค่ะ อ่า อันที่สองนะคะ เราจะรู้ได้ไงเมื่อเราอยากรู้แล้ว เรามีหัวข้อแล้ว เราก็จะต้องหาหลักฐานใช่ไหมไม่มีหลักฐานก็ไม่มีใครเชื่อนะว่าโอ้มีมานานแล้วชุมชนของเราใช่ไหม เราก็ต้องมีหลักฐาน หลักฐานก็ประกอบไปด้วยอ่า หลักฐานชั้นต้น ชั้นต้นนี้ก็คือหลักฐานที่เกิดขึ้นในสมัยนั้น หมายถึงยังไง เกิดขึ้นร่วมสมัยก็คือว่า ถ้าเราอยากรู้ในสมัยอยุธยา เราต้องหาหลักฐานที่มาจากสมัยอยุธยาเกิดตอนนั้นเลย จะมาหาตอนนี้ได้ไหม มันก็ไม่ใช่หลักฐานสมัยอยุธยาใช่ไหมคะ นั่นคือหลักฐานชั้นต้นเป็นหลักฐานที่สำคัญมาก มันน่าเชื่อถือได้นะคะ ก็มีทั้งหลักหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร หลักฐานที่เป็นโบราณสถานโบราณวัตถุนะคะ เดี๋ยว นักเรียนตั้งใจฟังนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวครูจะมีกิจกรรมให้ทำเดี๋ยวพวกเราทำไม่ได้นะ ถ้าเกิดตอบไม่ได้นะ ถ้าเกิดว่าไม่ตั้งใจฟังว่าหลักฐานแบบนี้มีอะไรบ้างนะคะครูเตรียมมาให้แล้วนะคะ ทีนี้หลักฐานชั้นต้นนะนะคะ มันก็จะเป็นหลักฐานที่เกิดในสมัยนั้น สมัยสุโขทัย สมัยอยุธยาเกิดขึ้นในสมัยนั้นเลยหลักฐานนะคะ แต่ถ้าเป็นหลักฐานชั้นรอง อีกหลักฐานหนึ่งก็คือหลักฐานชั้นรองก็คือไม่ได้เกิดตอนนั้น แต่ว่า เหมือนเราอยากรู้เราก็ไปรวบรวมมา รวบรวมจากหนังสือหลาย ๆ เล่มที่เขาเขียนมานะคะ เราก็รวบรวมหลักฐานมานะคะ ก็เป็นหลักฐานชั้นรองนะคะส่วนมากก็จะเป็นพวกหนังสือนะคะ ต่อไปนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ ก็คือเป็นยังไงคะลายลักษณ์อักษร ที่ มีตัวหนังสือหรือเปล่าลายลักษณ์อักษรคือ ตัวหนังสือนะคะ ที่เป็นอักษรตัวอักษร นั่นคือหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร แต่ถ้าเกิดเป็นหลักฐานที่เป็นเจดีย์แบบนี้มันก็มันก็ไม่ใช่ลายลักษณ์อักษรเพราะมันไม่ใช่เป็นหนังสือมันอ่านไม่ได้ใช่ไหมคะเจดีย์พวกข้าวของเครื่องใช้ในบ้านใช่ไหมแต่ก่อนคนโบราณใช้จานใช้ไห มันก็อ่านไม่ได้มันก็ไม่ใช่ลาย ลักษณ์อักษรนะคะ ต่อไปหลักฐานประเภทต่อไปก็คือหลักฐานก่อนประวัติศาสตร์ ก็อย่างเช่นเนี่ยค่ะในหนังสือก็มีรูปอยู่แล้วนะคะ ก็คือ พวกฝาผนังคนโบราณที่เขาอยู่ในถ้ำเขาก็วาดภาพกับดินแดงๆแบบนี้ค่ะ หน้าเจ็ดอะค่ะ เขาก็วาดภาพกับดินแดงๆแบบนี้แบบอยู่ในถ้ำข้างฝาผนังถ้ำนี่ก็เป็นหลักฐานเหมือนกันนะคะ ว่าที่เนี่ยเคยมีคนอยู่ในถ้ำนี้เคยมีคนอยู่นะคะ ก็เป็นหลักฐานได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก่อนประวัติศาสตร์กับประวัติศาสตร์แยกกันตรงที่มีตัวอักษรใช้นะคะ ถ้ามีตัวอักษรใช้แล้วสมัยแสดงว่าสมัยนั้นเป็นสมัยประวัติศาสตร์นะคะ แต่ถ้าเกิดยังไม่มีตัวอักษรใช้คนยังเขียนหนังสือไม่เป็นเนี่ยแสดงว่าเป็นก่อนประวัติศาสตร์นะคะ อ่า ทีนี้แหล่งของหลักฐานมีที่ไหนบ้างคะ เราจะไปหาหลักฐานของเก่าๆเนี่ยดูได้จากที่ไหนบ้าง ห้องสมุดค่ะ แล้วก็อะไรบ้าง ตอบไม่ได้นะ เดี๋ยวพี่มีกิจกรรมเดี๋ยวน้องตอบไม่ได้นะคะ ห้องสมุดพิพิธภัณฑ์นะคะ เราจะดูของเก่าเนี่ยที่ไหนนะ ที่วัดก็มีนะบางวัดนะเขาให้ดูนะของเก่าอ่ะ เออ ก็มีเหมือนกันนะคะ วัดหน่วยงานราชการสำคัญนะคะ ก็ก็จะมีเหมือนกันนะคะ เราอยากจะรู้ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ต่อไปนะคะอ่ามาถึงขั้นตอนนี้นะคะ หลักฐาน ทีนี้ครูอยากให้นักเรียนได้เป็นนักสืบตัวน้อยนะคะ หาหลักฐานกัน เดี๋ยวนั่งกันอยู่ห้ากลุ่มพอดีนะคะ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนได้ต่อภาพที่เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะ ไม่ยากไม่ยากไม่ยากนะคะ เดี๋ยวครูให้นักเรียนต่อ ตั้งใจต่อนะ ครูสาทำมาให้นะเนี่ย เพิ่งทำเสร็จเมื่อเช้า อ่ากลุ่มนี้ มันเป็นแค่ภาพสี่ภาพเองนะ มันเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะ เราก็ถ้าเราอยากเป็นนักสืบเราก็ช่วยกันต่อนะคะไม่ยากนะคะครูไม่ได้สั่งให้มันยุ่งยากอะไรนะคะ ค่ะ ลองลองดูเก่งอยู่แล้วพวกเราต่อจิ๊กซอว์ประจำนะคะ เออเก่งอยู่แล้วพวกเรา ค่ะเออแล้วเนี่ยดูว่าเป็นรูปอะไรแล้วก็น่าจะเป็นหลักฐานอะไรใช่ไหมน่าจะเป็นหลักฐานอะไรเพื่อนต่อได้แล้วนิดนึงเมื่อกี้ อ้าวใครต่อเสร็จยกมือนะคะเดี๋ยวครูจะไปบอกโอเคเดี๋ยวตั้งแต่โต๊ะแรกเลยนะเอามือลงก่อนโต๊ะแรกเลย ของเราเนี่ย คืออะไรคะอ่านให้ฟังหน่อย อ่าทีนี้นี่เป็นนี่ก็คืออะไร หนังสือหรือเปล่า ค่ะพวกเพลงพื้นบ้านอ่าจากหนังสือที่รวบรวมมาแล้วเนี่ยเป็นหลักฐานอะไรคะ รวบรวมมาแล้วไม่ได้เกิดในสมัยนั้น เป็นหลักฐานชั้นชั้นรองนะคะก็คือว่าได้รับการรวบรวมมาจากคนเฒ่าคนแก่เขาร้องกันนะคะเพื่อนๆฟังด้วยค่ะเพลงพื้นบ้านนะคะ ได้เป็นหลักฐานชั้นรองนะคะแล้วก็มีลายลักษณ์อักษรนะคะไม่ใช่ตัวเพลงนะคะหนังสือที่เขารวบรวมเพลงมาแล้วอะค่ะมีลายลักษณ์อักษรให้เราได้อ่านแล้วก็ร้องตามนะคะแต่ว่ามันเป็นเรื่องของท้องถิ่นนะคะเคยได้ยินเพลงพื้นบ้านอะไรบ้าง เกี่ยวกับอ่าเพลงกล่อมเด็กเคยได้ยินไหม
เคยได้ยินครับ
เออนั่นแหละนั่นแหละเป็นเรื่องที่เล่าทั้งนั้นเป็นประวัติศาสตร์ทั้งนั้นนะคะโอเคค่ะกลุ่มนี้เก่งมากตบมือให้เพื่อนหน่อย
เพลงช้างก็ได้ยิน
อ่าทีนี้ภาพนี้ภาพอะไรเอ่ย เป็นภาพอะไรคะ รู้หรือเปล่าดูออกไหม ภาพอะไร ภาพไหตอบดังๆเลยค่ะ
ไหนค่ะ
เออภาพไหนะคะภาพไหหรือว่าของเครื่องใช้โบราณนะคะเป็นภาพที่อ่าเป็นของที่คนโบราณก็ใช้กันสมัยก่อนเกิดขึ้นในสมัยนั้นเลยไหมหรือเพิ่งมาสร้างเอา
เกิดขึ้นในสมัยนั้น
เกิดขึ้นสมัยนั้นเลยเพราะฉะนั้นหลักฐานที่เกิดขึ้นในสมัยนั้นก็คือหลักฐานชั้น ต้นนะคะหลักฐานชั้นต้นนะคะแต่มีลายลักษณ์อักษรไหมดูสิมีอะไรมีตัวหนังสือไหมไม่มีนะตัวหนังสือนะคะเพราะฉะนั้นเป็นลายลักษณ์ที่อ่าเป็นอ่าหลักฐานที่เป็นโบราณวัตถุนะคะแบบนี้คือจะเป็นวัตถุยังไม่ใช่โบราณสถานถ้าเป็นสถานต้องเป็นสถานที่นะคะนี่ก็คือหลักฐานชั้นต้นนะคะเนี่ยถ้าเกิดเราเป็นนักสืบอ่ะเราเราเป็นนักโบราณสถานนะคะนักนักโบราณคดีเราจะต้องดูจากของพวกนี้นะคะ ต่อไปกลุ่มนี้โอ้โหขี่ม้า นี่คืออะไรคะ
พนาเลตหรือว่า
เป็น เป็นหนังสือหน้าปกหนังสือนะคะเรื่องพระนเรศวรนี่ก็คือเป็นพวกตำนานหรือเรื่องเล่านะคะคือไม่ได้เกิดขึ้นตอนนั้นเขารวบรวมมานะคะจากจากเล่ากันมาหลายคนหลายคนนะคะก็รวบรวมมานะคะก็กลายเป็นหนังสือนะคะรวบรวมขึ้นมาเป็นหลักฐานชั้นชั้นรองนะคะ แล้วก็มีลายลักษณ์อักษรไหมหนังสือ มีตัวหนังสือไหม มีนะคะเป็นหลักฐานชั้นรองที่มีลายลักษณ์อักษรนะคะเข้าใจกันไหมคะเข้าใจหรือเปล่าหลักฐานนี่คือหลักฐานนะถ้าเราอยากรู้เนี่ยเราต้องไปไปหาหลักฐานมานะว่าที่นี่เคยมีคนอาศัยอยู่หรือเปล่าต่อไปนี่รูปอะไรคะ
เจดีย์ครับ
โอ้เก่งมากกลุ่มนี้สองคน
เจดีย์
เจดีโบราณไหมเก่าไหม
เก่าครับ
เก่านะเป็นเจดีโบราณแสดงว่าไม่ได้ไม่ได้เพิ่งสร้างใช่ไหมเกิดขึ้นในสมัยนั้นเลยไหม แสดงว่าเป็นหลักฐานชั้นไหน ชั้นไหนชั้นต้นหรือชั้นรอง
ต้น
ชั้นต้นใช่ไหมเพราะเกิดขึ้นตอนนั้นเลยเราเป็นสำคัญมากนะประวัติศาสตร์จะต้องอ่ารู้นะคะหลักฐานประเภทนี้นะคะแล้วมีลายลักษณ์อักษรไหมหรือว่าเป็นอะไรหรือไม่มีลายลักษณ์อักษรมีไหมตัวหนังสือไม่มีนะคะแบบนี้นะคะจะเป็นโบราณสถานนะคะไม่ใช่โบราณวัตถุนะคะถ้าวัตถุจะเป็นชิ้นนะคะนี่ก็คือเป็นสถานที่เลยต่อไปกลุ่มสองคนนี้เก่งเหมือนกันนี่คืออะไรเนี่ยตอบได้เก่งมาก
ศิลาจารึก
เก่งมากศิลาจารึกนะคะไหนสังเกตดูที่มันมีอะไรบ้างศิลาจารึก
ภาพเขียน
มีภาพเขียนมีตัวหนังสือใช่ไหมอยู่ในสมัยไหนรู้หรือเปล่า ศิลาจารึกคุณครูเคยสอนไหม
สมัยประวัติศาสตร์
ใช่สมัยประวัติศาสตร์สมัยสุโขทัยพ่อขุนรามคำแหงเป็นผู้ประดิษฐ์ขึ้นมาใช่ไหมเป็นคนที่ประดิษฐ์ตัวอักษรไทยขึ้นมาใช่ไหมตอนแรกก็จะเป็นจารึกแบบนี้ก็จะเรียกจารึกนะคะถ้าเกิดว่าไม่ใช่เขียนในหนังสือจะเป็นตัวอักษรที่ที่อ่าลึกลงไปใช่ไหมจากในแท่นหินหรืออะไรเนี่ยจะเป็นจารึกมีลายลักษณ์อักษรใช่ไหมแสดงว่าเกิดในสมัยไหนเนี่ยเพิ่งเกิดไหม เกิดนานแล้วใช่ไหม แล้วมันเป็นหลักฐานชั้นต้นหรือชั้นรองอ่ะ ชั้นต้นเก่งเก่งมากโอเคหลักฐานชั้นต้นใช่ไหมค่ะเนี่ย สิ่งเหล่านี้ค่ะจะทำให้เรารู้ว่าแต่ก่อนประวัติศาสตร์เป็นอย่างไรนะคะโอเคช่วยเก็บให้ครูหน่อยค่ะเก็บตั้งไว้เฉยๆก่อนนะ ต่อไปเมื่อเราได้หลักฐานแล้ว เราได้หลักฐานแล้วนะเราเป็นนักสืบเราได้หลักฐานแล้วได้หลักฐานแล้วทำไงต่ออยากรู้อะว่า ว่าที่เนี่ยเป็นยังไงบ้างแต่ก่อนเคยมีคนอยู่เยอะไหมหลายคนไหม รู้ได้ยังไงบ้างคะ เราจะรู้ได้ยังไงคะ ก็จะต้องมาตีตีความใช่ไหมตีความการตีความเนี่ยเป็นยังไง ก็คือพอได้หลักฐานมาแล้วเนี่ย อ่าเราเราก็จะต้องดูว่าหลักฐานชิ้นนั้นเนี่ยมีอายุเท่าไหร่โดยดูจากอะไรบ้าง ถ้าเกิดเป็นลายลักษณ์อักษรเราก็ดูจากคำพูดได้ไหม
ได้
คำพูดว่าเออเนี่ยเมื่อว่าเรารู้ว่าเออคำนั้นเนี่ยมันเป็นคำโบราณนะเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นยังไงตัวหนังสือในสมัยนั้นเป็นยังไงถ้าสมัยนี้เราก็พิมพ์กับคอมใช่ไหมสมัยนั้นเราก็จารึกลงแผ่นหินบ้างเราก็เขียนในใบลานใบไม้บ้างใช่ไหมเราก็ต้องดูจากเนี่ยว่าจริงหรือไม่จริงว่าสร้างขึ้นมาหรือเปล่าแต่ความจริงก็จะมีวิธีการตรวจสอบที่ลึกกว่านี้นะคะ ตีความข้อมูลก็เหมือนกับว่า ถ้ามีเราเห็นวัดร้างเนี่ยสมมุติว่าวัดเอกเนี่ยร้างสมมุตินะ <laughs> สมมุติว่าวัดเอกเนี่ยร้างเราก็พอเห็นวัดทีนี้เราก็เห็นว่าแต่เราต้องตีความได้นะคะว่าแต่ก่อนเนี่ยเคยมีบ้านคนหรือเปล่าถ้ามีวัด บ้านคนเต็มเลยเห็นไหมถ้ามีวัดต้องมีบ้านคนนะก็แสดงว่าชุมจะต้องเป็นชุมชนที่ใหญ่ใช้ได้เลยถ้ามีวัดเพราะวัดจะไม่ตั้งอยู่ถ้าเกิดไม่มีชุมชนนะคะเราสามารถจะต้องตีความไปได้นะคะว่าเออเห็นแค่นี้เราต้องนึกภาพไปออกว่ามันเป็นยังไงนะคะ ต่อไปการเรียบเรียงและนำเสนอข้อมูล เมื่อเราได้ข้อมูลมาหมดแล้ว เมื่อกี้ได้หลักฐานแล้วใช่ไหมเราตีความแล้วใช่ไหมว่าหลักฐานจริงไม่จริง ใช่ไหมแล้วก็พิสูจน์หลักฐานตรวจสอบอะไรเรียบร้อยแล้วใช่ปะ ทีนี้ การที่เราจะนำเสนอให้คนอื่นได้รู้เนี่ยเสนอยังไงบ้าง สุดหล่อเสนอยังไงบ้างครับ เสนอข้อมูลให้คนอื่นได้รู้เนี่ยเราหามาแล้วทำยังไงบ้าง อ่าใช่ต้องพูด พูดพูดต้องพูดให้คนอื่นได้รู้ไม่อย่างนั้นเพื่อนไม่รู้ใช่ไหมว่าเรารู้อะไรมาบ้างใช่เราต้องพูดแล้วก็เขียนได้ไหมเขียนได้ไหมเขียนบอกได้ไหมจัดนิทรรศการหาภาพหาอะไรมาติดให้เขาดูได้ไหม นะคะนี่คือวิธีการที่ ที่ที่เราจะนำเสนอให้คนอื่นได้รู้นะคะนี่ก็คือเป็นขั้นตอนทางประวัติศาสตร์นะคะที่ ที่นักโบราณคดีเขาจะใช้กันในการหาหลักฐานว่า